โอเคพร้อมแล้วทุกคน
ไหนอ่ะ
ระบบน้ำได้แล้วนี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสข้างบน อันนี้จะเป็นน้ำชาบู
โอ้ยเฮียนั่นผมพูดดู เฮียเหมือนพ่นควันเหมือนใครดูดบุหรี่อยู่ไงอ่ะกินให้ดูเลย เป็นไงอ่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมกลับมาเจออีกแล้วในวันว่างๆวันนี้ไม่ว่างพรุ่งนี้ไม่ว่างกลับมาเจออีกแล้วกับ EP ที่พี่ต้องเหนื่อยอีกแล้วทุกคนเพราะว่าดูเห็นไหม ทุกคนเห็นอะไรไหมเห็นไหมว่ารถพีสิงของเราอ่ะมันสภาพเป็นยังไงนึกไม่ออกใช่ไหมนึกไม่ออกย้อนกลับไปดู ไอ้น้องชายสุดแสบเอาไปบินเนินใหม่ไหมว่าน้ำแตกชิบหายหมดเลยสาหัสอย่างเงี้ยว่าจะเอาไป drift ไม่มีพื้นที่ drift ขับชนเนินแม่งให้ยกล้อว่าน้ำแตกไฟตาดูนี่
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
EP นี้ก็เลยจะกลับมาปลุกน้องพีสิงห์อีกแล้วให้กลับมาวิ่งได้เหมือนเดิมแต่ดูว่าต้องทำอะไรไปบ้างเพราะว่ารอบนี้หนักว่าน้ำแตกคานหน้าซุดกันชนซุดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรจะเหลือแล้วเนี่ยหมดทุกอย่าง เดี๋ยวทำอะไรครับ
ตาห้อยใช่
โอ้โห
ตาเขาเรียกคนตาละห้อย
อันนี้ตาจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยทุกคนดูดิไอตัวที่มันทำร้ายมันเป็นขนาดเนี้ย
วันนั้นคันเร่งค้าง
อ๋อคันเร่งค้างเหรอ
ดีผมไม่เป็นไรก็แย่แล้ว
นี่กูไม่รู้นะเนี่ยเฮ้ยขอโทษพี่ไม่รู้ถ้ารู้นี่โอ้โห
ก็ถูก คันเร่งมันค้าง
แต่พอขึ้นมาแล้วก็เห็นจอดได้ปกตินะ
มันโดดแล้วมันหายเลย
อ๋อมันตกใจโอ้คันเร่งมันตกใจ
เถอะ
วันนี้ก็เลยไหนๆก็ขนาดนี้แล้วก็เดี๋ยวมาทำการทดลองกันดีกว่า
ทำอะไรครับวันนี้
ว่ารถเก๋งเนี่ยสามารถทำก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ทำไงก๋วยเตี๋ยวจะไปทำยังไง
จะกินไหมล่ะ
กิน
เดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวให้กินโดยรถพีสิง
ขับไปซื้อได้
ฮะ
ขับไปซื้อได้
มึงขับไปยังไงหม้อน้ำมึงยังไม่มีเลยฮะ
ต่อสายยางสิ
โอ้หม้อน้ำแล้วทะยางกี่เมตรเนี่ย
ก็ต่อขับไปเนี่ยกอกเข้าไป
100 เมตร
ที่จะขับไปไหนล่ะก็ต่อกอกไป
เดี๋ยววันนี้พี่จะเอารถพีสิงมาทำก๋วยเตี๋ยวกันทุกคนมาดูว่าจะทำได้ไหมไปดูก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างที่บ้าน
2,000 years later.
เฮ้ย
เจอแล้ว
เอาหม้อเอา
เหมือนเตรียมมา
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องมีหม้ออยู่แล้วพี่ตกใจทำไม
อะไรอะ ก็ใช่ไงมึงไม่ตกใจเหรอหม้อก๋วยเตี๋ยว
ไม่ตกใจอ่ะมันจะตกใจทำไมมันมีหม้อก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีหม้อ
ซ้อมไว้สำหรับอลังการงานอื่น
ทำไมอ่ะเนี่ยตกใจกว่า หม้อตัน
มึงจะตกใจเหี้ยอะไรตูดหม้อก๋วยเตี๋ยวมันตูดหม้อ
อ๋อตูดหม้อเหรอ
นี่น้ำหม้ออยู่นี่
อ๋อ นี่ครับหน้าหม้อ
เป็นไง ไม่ใช่นี่หม้อก๋วยเตี๋ยวทีนี้พี่ได้ทำการโม
โม
หม้อก๋วยเตี๋ยวไปเรียบร้อยแล้ว
ทำทำไมอ่ะน้ำทิ้ง
ไม่ใช่
อะไรวะ
เดี๋ยวเราจะต้มแล้วเอาไอสกัดแล้วอัดขวดเล็กๆขาย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ้าไม่ได้นอนหรอกครับจ้าไม่ได้
เดี๋ยวจะเอาเนี้ยมาต่อเข้ากับระบบเครื่องยนต์เลย
เฮ้ย
แล้วก็เอาน้ำใส่แล้วเดี๋ยวทำก๋วยเตี๋ยวแดก
จะเอารถต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว
ใช่ ถูกต้อง
โหบ้าแล้ว
ก็ไม่มีใครทำไงอยากเห็นกันไหมล่ะ
มันจะแดกไม่ได้ดิ
อยากเห็นกันไหมล่ะเฮ้ยมันมีช่องมันกั้นได้
มันจะกั้นยังไงวะ
นี่ไงตรงนี้เดี๋ยวก็เป็นน้ำจากเครื่องยนต์อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราทำกินแล้วเดี๋ยวความร้อนจากตรงนี้มันก็จะขับเข้ามาหาตรงนี้
ไปใหญ่แล้วเนี่ย
มันก็จะทำให้น้ำตรงนี้ร้อนทั้งระบบ
ตายอ่ะ ตายว่าท้องเสียขี้แตก <laughs> ทีโอไม่ต้องช่วยแล้ว
ใครสนใจอย่าลืมนะครับ KO เพจ by NJ หวานเจี๊ยบแล้วก็เพจหลักบริษัทไปติดต่อซื้อกัน
ไปซื้อที่ NJ เลยถ้าช่วงนี้ซื้อที่ NJ ได้เลย
เฮ้ยไม่ได้เราต้องแบ่งงานธุรกิจในครอบครัวก่อนอื่นต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเราเอาตรงนี้ดีกว่านะ
<laughs> เอาตรงนี้เลยก็ได้ถอยไปหน่อยก็ได้
มันร้อนนะเคลียร์กัน
ถอยแม่งขึ้นมาบนกองทรายอ่ะ
ได้เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้มันร่มๆหน่อยเดี๋ยวนะทุกคน
ติดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวโธ่รถผมไม่ต้องกลัวอยู่แล้วรถทุกคัน
ประตูเปิดแรงๆหน่อยเพราะมันติดตรงนี้ <coughs> อ้าว ไหนบอกติดไง อ้าวสแตมป์สตาร์ทให้ โอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้โหติดแมคโครเนี่ยโอ้โหไม่งั้นชนแล้วนะเนี่ยดีนะแมคโครขวางไว้
นี่อย่าบอกนะว่าถอยรถเบียดแมคโคร
ชนแมคโคร
โคตรเจ๋งเป็นไงติดโคตรง่ายรถอ่ะ
โอ้โหรถติดง่ายว่ะ
บอกแล้วรถ
นี่ครับแล้วทำยังไงต่ออ่ะ
ก็เดี๋ยวเอาโต๊ะมาตั้งก่อนเราจะทำเราต้องมีโต๊ะใช่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้าน
เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้โห
นี่พี่ก็ได้ทำการซื้อสายยางมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน
เหี้ยหน้าแดกมากเลยร้านนี้ ไอ้เหี้ย
<laughs>
เร็วดิช่างโอ้ย ทำงานเนี่ยฮะมันเหมือนงานเที่ยวหน่อย
เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะ
ช่าง
เฮ้ย
อ๋อพ่อค้า
คุณต้องเรียกผมพ่อค้า
เฮ้ยเรียกผิดพ่อค้าเร็วก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
คุณจะมาเรียกผมช่างได้ไงเดี๋ยวกำลังถ่ายสายต่ออยู่เครื่องจะพังไม่พังก็งานนี้แหละ
ฮะ นี่ครับดูนะครับเราก็จะวนน้ำ
จากเครื่องยนต์
ในหม้อก๋วยเตี๋ยวนะครับผมวนเข้ามาในเครื่องเพื่อทำการต้มให้เดือด
เข้าไป ให้เครื่องสร้างความร้อน
แล้วส่งกลับมาที่หม้อก๋วยเตี๋ยวเราก็จะลวกเส้นลวกหมูในหม้อก๋วยเตี๋ยว
หมูเด้งนี่จะต้องเด้งดึงดึง
ปล่อยลงดินนี่เด้งยันดาวค่ะ
ขนาดนั้นเลย
เด้งจัดอ่ะยิ่งกว่าบอลแหลกอีกอ่ะ
นี่ถ้าเกิดมันใช้ได้นี่มันจะกลายเป็นมิติใหม่แห่งการขายก๋วยเตี๋ยว
อ่ะคุณจะดังไงปกติเป็นไงก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ไงก๋วยเตี๋ยวรถ
ก๋วยเตี๋ยวรถต่อไปเราต้องเติมน้ำ โอเคพร้อมแล้วทุกคน
ไหนอ่ะ
ระบบน้ำได้แล้วนี่อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเท่าบนอันนี้จะเป็นน้ำชาบู
โอ้
น้ำดำ
เรียนมายังไงจะแดกได้ไหมเนี่ยพี่
โอ้โหนี่ไง
เฮียเริ่มมีสีสันที่มันเขาเรียกว่าสนิมนะเอ้ยแต่ว่าถ้าน้ำเดือดแล้วยังไงก็กินได้
ใช่ไหม
โอ้ยเฮียนะโอ้โหดู เฮียเหมือนพ่นควันเหมือนใครดูดบุหรี่อยู่ไงอ่ะ
เดี๋ยวลองติดเครื่องดูดิว่าน้ำมันเวียนระบบป่ะ
จัดมา
รถเราเป็นระบบสตาร์ท engine นอกรถได้
engine สตาร์ทมือ
ไม่จำเป็นต้องไปสตาร์ทในรถ นี่
มายัง
โอ้ย
อยู่ดังโกกเลยเหรอ เฮ้ยมาแล้ว
เข้าแล้ว
ใครจะกินเนี่ยพี่
เราบอก ไม่
ก๋วยเตี๋ยวสักชามไหม
อันนี้ชานมอันนี้เราทำชาขายก่อน
แต่จริงๆอ่ะตัวถ้าแม่งไม่รั่วนะมันเอาความร้อนจากไอตรงเนี้ยมาสู่หม้อพวกเนี้ยได้ไง
ข้าง ใช่
นี่มันเสือกรั่วถึงกันนะดิ
เฮ้ยแต่แม่งเริ่มร้อนแล้วว่ะ
อ้าวร้อนดิ
แต่มันก็ร้อนไม่พอหรอกองศาไม่พอให้น้ำเดือด
อ๋อพวกนี้ร้อน80
เอาไม่
ถึง 100นะ
ใช่ 80 ถึง 100 องศา
เอาปิดฝาหม้อดิพี่
ปิดฝาหม้อก่อนลูกค้ามารอแล้ว
เดี๋ยวน้ำเดือดลูกค้ารอแล้วเนี่ย
ลูกค้ามารอแล้ว ประมาณครึ่งชั่วโมงรอน้ำเดือด
3:28.
อยากรู้ไหมว่าน้ำเดือดยัง
อยาก
เปิดฝาได้ไหม
มาดูดิ
ดูนะ
โอ้ยมีไอ
ไม่มีไอแล้วแม่งร้อนแล้ว
อุ้ยทุกคน ควันอุ่นเลย
ร้อนแล้ว
โอ้ลวกหมูหน่อยลวกหมู
ร้อนร้อนร้อน
ลวกหมูลวกหมูไหนหมูของเราอยู่ไหน
ลวกหมูอ่ะ เป็นหมูฟิตแข็งหมูเด้งฟิตแข็ง
เอาใส่ไปทั้งถุงเลย นี่ครับทุกคนดูได้
หมูเหี้ยแข็งจัดเลย
จุ่มไปทั้งถุงเดี๋ยวมันก็ละลาย
เอากันเลยอ่ะ ไหนดูอุณหภูมิน้ำก่อนนะ อันนี้ร้อนสุดแต่เราไม่เอามันแดง
ร้อนดิ เอา ฮะ
มันแดงเดี๋ยวละ
ไม่นะหมูไม่เข้าอยู่แล้วถุงมันสุญญากาศ
ใช่ป่ะ ใส่นะ
ใส่เลย
มา
โอ้โหยาโด
ไอ้เหี้ยร้านไม่มีความสะอาดเลยที่เนี่ย
ไหนขอดูหน่อย
นี่ครับ
โอ้นิ่มยัง โอ้ยนิ่มเลยอะ
ก็บอกมันร้อน
ร้อนจะตายอยู่แล้วจะเจ้าไปรบร้อนที่ไหนกันนี่
สั่งยัง
สั่งแล้ว
หรือเอาเส้นอะไร
เอาเละๆไม่งอ
เอาเละๆเอาง้อไหม เอาตะไหม
ไม่ตะ
ไม่เอาโศกไหม
ไม่โส
มึงไม่เล่นเองอะมุกเนี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยดู
ดูนะครับ โอ้โห เดี๋ยว
โอ้
ควันท่วม
อร่อยเลย
เอาหมูมาหมูมา โอ้ ไม่ได้ร้อนไหม
โอ้ร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อนี้
อันน เราลวกเสร็จแล้วเราก็เอามาจุ่มในนี้อาจ จะมีหม้อ
โอ้ยโอ้ยเหี้ยร้อนดีกว่าเดินสายร้อนเว้ยเฮ้ย
หมูเด้งได้แล้ว
จะได้
เฮ้ย ไอ้เหี้ย สุกเลย
โอ้ยนิ่มแล้ว
สุก
นิ่มแล้วนิ่มแล้ว ใส่เอาหมูเด้งเอาหมูเด้งพ่อค้า
หมูเด้งเอาสนิมไหม
เอาหนิม
มีหนิมเลย
อะไร
เนี่ยรอแล้วเอ้ยสุกหมดเลย
โอ้
สามชั้นก็สุกแล้ว
โอ้ใส่ไปใส่ไปลวกเลยลวกเลย อ่ะ
เอาหมูเด้งใช่ไหม
เอาเด้งเอาเด้ง
ได้แล้วว่าทำให้
เอาเด้งเยอะๆแปะ
กองเชียร์เด้งหน่อยเด้งหน่อย
โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้เอาของกินมาเล่นนะ
ไม่ได้อันนี้เป็นการทดลองวิทยาทาน
ตอนแรกกูจะกินแล้วแหละถุงแม่งทะลุไอ้สัตว์
โอ้โห ลวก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  โอ้ยแจ๋วอ่ะแจ๋วแจ๋วโอ้ยแปะแจ๋วอ่ะแปะโอ้ยแปะตกตกแปะ
เราสามารถเช็คความร้อนของน้ำได้ว่า
โดยการ จับเข้าไป
โอ้ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อน อ๋อโอเคร้อนเท่ากันแล้ว แสดงว่าวาล์วน้ำเปิดแล้ว
วาวน้ำใช้ได้
ถามจริงๆว่าขายได้มั่งยัง
ก็ถ้าซื้อกระชามแรกเอามา
โอ้ยทุกคนสุกแล้ว
ถูกแล้ว
อ๋อล้างน้ำล้างน้ำ
สภาพไม่น่าเด็กเลย
แปะผมขอชิมหน่อยแปะ
<laughs> กล้าชิมเปล่า
ชิม
เดี๋ยวกูถือให้แล้วทุกคนก็จะได้เห็นนะ
ของดีๆแบบนี้ไม่ชิมได้ไง
คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้าย ไปกินข้างในอ่ะ
เฮ้ย
พูดเป็นเล่น
กินได้
จริงป่ะ
มันก็เหมือนเอาน้ำตะกอนมาต้มนั่นแหละเราคนอยู่ในป่า
อ๋ อโต๊ะแปดสั่งมาม่า
มันไม่แห้งเหรอ
แห้ง
โอ้อาใส่ลงไปใส่ลงไป
เอ้ย
ไหน
ทำอะไรก็ให้มันยุ่งยาก
โอ้โห เฮ้ยละละเอ
เฮ้ย้
ยนิ่มแล้วนิ่มแล้ว นิ่มแล้วทุกคนเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
บอกเรื่อง
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
กูว่าบอกลือแล้วเวลาใครเข้าป่าไม่มีน้ำต้มมาม่าไม่มีไฟไม่มีแก๊สน้ำเอาน้ำแม่งเลย
เดือดแล้วเดือดแล้วดับเครื่องก่อน
เฮ้ยถ้ามันเดือดขนาดนี้เวลาเราดับมันก็อยู่ได้
ใช่โอ้ดูดิดูดิ โอ้โหเหี้ยสุกด้วยสัตว์ใส่จานใส่จานอร่อยอร่อย
เฮ้ยใครบอกไม่สุก
โอ้โห มาซดดิอย่าเป่าเป่าไปตบให้ปากแตกด้วย น
เนี่ยมึงมี่องยังไงไม่สุกเนี่ย
ครับทุกคนดูอุ้ยร้อนอู้จับไม่ได้เลย
เป็นวิทยาทานนะครับเอาง่ายๆว่ามีใครเคยเห็นไหมว่าน้ำมันเดือดขนาดนั้นเคยเห็นกันปะ
มันเดือดอยู่แล้วแต่มันอยู่ในระบบ
ใช่ใช่
มันเดือดเป็น100 องศาอยู่แล้วบางคัน110
ใช่
120
ใช่อยู่ที่วาล์วน้ำจะรับได้เราก็เลยเอามาทำให้ดูว่าถ้ามันไปทำเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะมันจะได้ไหมมันได้ครับมันสุกได้แต่ข้อเสียมันก็คือเครื่องยนต์เราอ่ะมันสกปรก
แล้วแต่รถ
เพราะว่าในระบบเครื่องยนต์มันหลายสิบปีแล้วอ่ะ
เส้นมาม่ามันจะเข้าไปด้วยตอนเนี้ย
ใช่มันสกปรกมันก็เลยไม่ได้กินไม่ได้นะครับ
งั้นเราต้องไปถอยรถป้ายแดงมา
ถ้าเป็นรถป้ายแดงที่เสื้อสูบไม่เคยโดนความสกปรกเลยอาจจะใช้ได้พอเป็นเส้นมาม่าแลดูไม่น่ากลัวขึ้นมาทันทีเลย
เพราะ
แลดู
แดงๆเหมือนกันอ่ะใส่หมูหน่อยแปะใส่หมูหน่อยกินได้
ใช่
ของมันสุกพี่ ต้องกินให้น้องๆเขาดูสิความเชื่อมั่นนี่เห็นไหมเราจะมีพริกไทยดำเล็กๆน้อย
กินได้ กินได้ครับแต่กูไม่แนะนำให้ทุกคนทำกินนะครับ
ๆนี่พริกไทยดำเล็กๆน้อยๆไม่ถ้าไม่มีความรู้เครื่องพัง
ดูได้นะแต่ไม่ต้องทำตามน้องๆ เพราะว่าพี่ทำให้ดูแล้วครับทุกคนไม่ต้องไปทำ
เบะก็ให้
สันเอ้ยไม่น่าแดก <laughs> เฮ้ยแต่สุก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 
สุกสิไม่สุกได้ไง
หมูเด้งสุกเลยทุกคนเข้ามาดูอ่ะพี่ก็ขอบคุณนะครับสำหรับค่ารักษาพยาบาลที่จะจ่าย <laughs> มันใช่จริงๆแล้วมันก็เดี๋ยวทุกคนแม่งหาว่ากูไม่แดกอีกใช่ไหม
ใช่
นี่
กินให้ดูเลย เป็นไงของจริงกินได้
คน
อย่าทำหน้าเหย่เลยทำหน้าเหย่
ร <laughs> สชาติไม่เปลี่ยน
ไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่มันมีตะกอนแค่นั้นแหละแต่จริงตะกอนอ่ะมันก็ถูกการต้มแล้ว
เป็นรสชาติ มัน
ถามหน่อยมันจะมีเชื้อโรคเหรอ
เชื้อโรคไม่มีครับ
มันจะมีเชื้อโรคเข้าไปในเครื่องยนต์เหรอ
มีแต่ตะกั่ว ไม่มีเชื้อโรค
ไม่มีหรอกไม่อาจจะเป็นสารตกค้างซะมากกว่า
ใช่พวกสนิม
แต่พวกเนี้ยเป็นนิ่วแน่นอนเพราะตะกอนเยอะเหลือเกิน
<laughs> ไอ้เหี้ยตายทำงานหนัก เพราะฉะนั้นอย่าไปทำแดก ไม่สมควร
อ่ะสรุปให้น้องๆฟังก่อน
สรุปว่าเครื่องยนต์รถนะครับความร้อนมันสามารถลวกหมูเด้งต้มมาม่าได้เลยสามารถทำได้แบบเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยแต่พี่ไม่แนะนำให้ทุกคนไปทำเพราะว่ากูทำให้ดูแล้วอยากรู้มาดูเอา แม่งร้อนมากอุณหภูมิแม่งน่าจะจุดเดือดอะแต่มันระบายความร้อนไม่ได้ด้วยเพราะว่ารถมันไม่ได้ขยับ
ยิ่งสตาร์ทนานยิ่งร้อนมาก
ใช่เพราะฉะนั้นการทดลองเราวันนี้สำเร็จได้เห็นการทำงานของเครื่องยนต์ได้เห็นการปั่นน้ำเข้าออกทุกคนคงไม่รู้ใช่ไหมว่าหม้อน้ำอ่ะมันปั่นเอาข้างล่างเข้าไปนะเว้ยแล้วมันก็คืนมาข้างบนนะมันไม่ได้ปั่นข้างบนเข้าไปแล้วคืนมาข้างล่างนะอย่าเข้าใจผิดนะตอนแรกพี่ก็ไม่รู้กูก็เพิ่งรู้เลยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
Subscribe ให้ช่อง Chuchat Crazy Car ครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำต่อไปแล้วก็เดี๋ยวมาดูว่า EP หน้าพี่จะเอารถคันนี้เอาไปวิ่งบนถนนได้หรือเปล่าวิ่งแม่งทั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแต่อีกอย่างมันปัญหาคือมันระบายความร้อนเดี๋ยวไปดูว่าจะเอาวิธีระบายความร้อนยังไง
ให้เดือดไปเลยให้เดือดไปเลย
ให้มันวิ่งได้โอเคไปอย่าลืมน้ำยาเคซี่คานี่ไปสั่งกันเลยน้ำยาเคซี่คาตอนนี้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วครับขจัดคราบระเบิดขี้ไคลไปดูในเพจได้เลยไปติดต่อเอาสั่งในเพจตอนนี้พี่มีโปรด้วยแล้วเดี๋ยวดูวิดีโอโปรเลยไปครับไปบ๊ายบายสวัสดีครับ